สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้ว นักจับงูแห่งประเทศไทย ที่อันดับหนึ่งแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้เราได้บุกป่าฝ่าดงไปเจองูตัวที่ใหญ่ แล้วก็ดุร้ายนะฮะเป็นงูที่ดุร้าย งูเห่านะฮะเป็นงูเห่าที่มีเขี้ยวที่จะฝังเขี้ยวลงไป ฉีดโอ้โหพิษร้ายแรงมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้ แต่ว่าวันนี้ผมอยู่ในภาคภาคกลางอ่าผมได้งูตัวหนึ่งเรามาชมงูที่ผมจะจับให้ดูนะครับท่าน นี่นี่นี่คืองูตอนเมื่อเช้านี่ครับ นี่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 มันกำลังดุร้ายอยู่เลยจังหวะดุร้ายคืองูมันจะใช้จมูกนะครับ จมูกมันจะเร็ว เร็ว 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 นี่แหละครับ ความดุร้ายของงูเห่าของงูเห่า ของงูเห่าลองลองอีกทีนึงลองอีกทีนึงงู งูลองอีกทีนึง เสียงเสียงไปไหน เสียงไปไหนงู งู งู ในการจับเราก็ต้องล่อล่อมันมาอีกทาง แล้วก็มือมือข้างนี้ล่อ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 นิดนึงล่อนิดนึงล่อนิ่งๆนะครับ นิ่งๆนะครับ เอาอกเข้าไปนิดนึง อกเข้าไปนิดนึงแล้วก็ค่อยๆกดหัว กดหัวลง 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 อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ การจับงูของผม อ่าถ่ายทำแบบด่วนเลยนะ
ได้ได้